สวัสดีครับท่านผู้ชม ทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ ผู้ติดตามใหม่และเก่า สวัสดีวันหยุด วันนี้วันอาทิตย์ครับ นึ่งข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวเหนียวหอมๆ นึ่งแล้วมากินข้าวกันครับ เมนูวันหยุดครับ ตำน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้า ใส่มะกอกสี่ลูก ข้าวเหนียวอร่อยๆ กับข้าววันนี้ตอนเช้า แล้วมาจี่ข้าวกันครับ เมนูจี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปั้นครับ ข้าวเหนียวใหม่หอมมากครับ จี่แบบนี้ไม่ได้ใส่ไข่ครับ ใส่แต่เกลือธรรมดา ย่างไฟเรื่อยๆ ครับ เข้าบรรยากาศครับ บรรยากาศหน้าหนาว มีลมหนาว
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีวันหยุดครับ วันหยุดนี้ทำกับข้าวกินครับ เมนูง่ายๆ จี่ข้าวจี่ครับวันนี้ อากาศก็เย็นๆ นั่งผิงไฟจี่ข้าวจี่ครับ หลายคนซื้อกับข้าวอยู่ครับ เพราะยังเช้าอยู่ เพิ่งจะ 8 โมง นั่งไฟจี่ข้าวจี่ เมนูข้าวจี่ครับ ฟังเสียงนกเลยครับ วันนี้มีนกมาหลากหลายสายพันธุ์ครับ นกกาเหว่าก็มี นกขอดก็มา นกเขาชวาก็เยอะ นกเขาใหญ่ก็มีครับวันนี้ พร้อมกับไก่ชนครับ บรรยากาศวันหยุด วิถีชีวิตคนในเมือง คนในเมืองอยู่ง่ายกินง่ายครับ มีอะไรก็กินไปครับ ตั้งใจเก็บเงินเก็บทอง ฟังเสียงนกครับ ไพเราะเพราะพริ้ง เสียงนกกางเขนบ้าน ช่างหวานจับใจอะไรอย่างนี้ครับ วันนี้จี่ข้าวจี่แบบต้นฉบับครับ ไม่ได้ทาไข่ครับ ไม่ใส่เกลือครับ เอาแบบรสชาติแบบข้าวใหม่ ข้าวใหม่ข้าวหอมแบบธรรมชาติ กินข้าวครับ จี่ข้าว ข้าวจี่ เมนูอร่อยดีวันนี้ครับ ฟังเสียงไก่เสียงนกขับขานบรรเลง นกกางเขน ไก่ชน ส่งเสียงร้องขับขานประสานกันครับ วันหยุดพักผ่อนครับ ที่นี่มีฟืนเยอะแยะนะครับ ทั้งฟืนทั้งไฟครับ ได้ยินเสียงนกเขาไหมครับ นกเขาใหญ่ แล้วก็นกกางเขน ร้องหาคู่ บรรยากาศวันหยุดครับ จี่ข้าวจี่ เวลาผ่านไป 10 นาทีข้าวจี่ก็เริ่มหอมแล้วครับ ได้กลิ่นหอมแล้วครับ ไพเราะเพราะพริ้งเสียงไก่ขันขับขาน มาอีกแล้วเสียงนกตัวหนึ่งครับ นกอะไรไม่รู้ครับ ได้ยินแต่เสียง ยังหาตัวไม่เจอเลย นั่งใต้ต้นหมากไฮครับ หมากไฮต้นนี้อายุประมาณ 20 กว่าปีเลยครับ เป็นการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ เลยปล่อยเขาเกิดครับ 20 กว่าปี ต้นใหญ่ขนาดนี้เพราะว่ามีปุ๋ยขี้ไก่ครับ เพราะที่นี่เลี้ยงไก่ ต้นหมากไฮก็เลยใหญ่โต ร่มเย็น ข้าวจี่ยังไม่เหลืองนะครับ เมนูข้าวจี่วันนี้ หลายคนก็เริ่มมาดูไก่นะครับ เอาไก่ สียังไม่สวยงามครับ
นกเขาชวาบินลงมาหาเศษอาหารเศษข้าวที่คอกไก่ ตาจ้องมองหาอาหารครับ เพื่อได้กินอาหาร เนื่องจากว่าเอาไว้ข้างบนมันนานสุกครับ เอาจี่แบบนี้นะครับ ง่ายดี สุกง่ายดีครับ รวดเร็วทันใจแบบนี้นะครับ สีสันเริ่มสวยงาม ส่งกลิ่นหอม กลิ่นหอมมากครับ น่ารับประทานยิ่งนัก กลิ่นหอมมากครับ กลิ่นข้าวจี่ข้าวใหม่ กลิ่นหอมน่ารับประทาน หอมๆ ครับ แบบต้นฉบับ ออริจินอล
เออ ข้าวจี่หอมๆ ข้าวจี่หอมๆ อร่อยอร่อย
จี่ข้าวสุกแล้วไปกินต้มปลากันครับ ต้มปลาอร่อย ต้มปลานิลกับข้าวเช้าวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับที่รับชม